สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ขับเคลื่อนการดำเนินงานศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในพื้นที่อำเภอยางชุมน้อยค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าที่บ้านเลขที่ 59 หมู่ที่ 8 ตำบลยางชุมใหญ่ อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษนายสุรสิทธิ์ อินทกรอุดม ปลัดจังหวัดศรีสะเกษ kick off นำร่องสร้างบ้านและซ่อมแซมบ้าน ให้กับประชาชนผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส ให้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงแข็งแรงถูกสุขลักษณะ ซึ่งเป็นบ้านของนายวีรศักดิ์นามวงศ์อายุ 53 ปี เป็นผู้พิการอาศัยลำพังอยู่คนเดียว มีญาติพี่น้องช่วยกันดูแล เดินทางไปไหนมาไหนเองได้ด้วยรถจักรยานพ่วงข้าง และมีโรคประจำตัวได้แก่โรคพาร์กินสัน ช่วยเหลือตัวเองได้พอประมาณ มีฐานะยากจนความเป็นอยู่ลำบาก ได้รับเบี้ยคนพิการเดือนละ 800 บาท จากองค์การบริหารส่วนตำบลยางชุมใหญ่ ซึ่งสภาพที่อยู่อาศัยไม่มั่นคงแข็งแรง โดยมีนายสิริมงคลรัตน์วงศ์วรรณาป้องกันจังหวัดศรีสะเกษนำส่วนราชการเจ้าหน้าที่ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น และชาวบ้านจิตอาสาในพื้นที่ร่วมดำเนินการในครั้งนี้ นายสุรสิทธิ์อินทกรอุดม ปลัดจังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยค่ะว่า ตามที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดแนวทางขับเคลื่อนการดำเนินงาน ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกเรื่อง ที่ประชาชนไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ โดยมอบนโยบายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอ ต้องเป็นแม่ทัพแก้ไขทุกปัญหาความเดือดร้อน ให้เกิดผลเป็นรูปธรรม จังหวัดศรีสะเกษโดยท่านปลัดจังหวัดศรีสะเกษได้มอบทุนประเดิมเป็นเงินจำนวน 50,000 บาท ให้กับนายอำเภอยางชุมน้อย โดยร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลยางชุมใหญ่ ห้างร้านเอกชน และประชาชนในพื้นที่ ร่วมกันบริจาคเงินและวัสดุก่อสร้าง ยอดรวมกว่า 100,000 บาท เพื่อเป็นการสนับสนุนเพิ่มเติม และได้รับการสนับสนุนแรงงานในการก่อสร้าง จากสมาชิกกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอยางชุมน้อย นายช่างองค์การบริหารส่วนตำบลยางชุมใหญ่ ประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในกลางเดือนกรกฎาคม 2565 จากนั้นจะได้ทำพิธีมอบบ้าน โดยเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีมอบบ้านหลังดังกล่าวต่อไปค่ะ